บทเรียนออนไลน์ เรื่องอักษรควบ หรือคำควบกล้ำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย อักษรควบหรือคำควบกล้ำ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เรียงกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน ซึ่งเวลาอ่านออกเสียงจะกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันเป็นไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้า อักษรควบหรือคำควบกล้ำนั้นแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง อักษรควบแท้หรือคำควบกล้ำแท้ และ สอง อักษรควบไม่แท้หรือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ อักษรควบแท้หรือคำควบกล้ำแท้ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เขียนเรียงกัน โดยพยัญชนะตัวควบ หรือพยัญชนะตัวที่สองนั้น จะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง วอแหวนเท่านั้นค่ะ และจะผสมด้วยสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงก็จะออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่มีพยัญชนะรอเรือ เป็นพยัญชนะตัวควบ เช่น กราบ ครอบครัว พริก จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้ เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกันค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่มีพยัญชนะลอลิง เป็นพยัญชนะตัวควบ เช่น กลอง หัวปลี ขลุ่ย จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้เวลาอ่านออกเสียง จะออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกันค่ะ ตัวอย่างคำควบกล้ำแท้ที่มีพยัญชนะวอแหวน เป็นพยัญชนะตัวควบ เช่น กวาง ขวาน ควาย จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้ เวลาอ่านออกเสียง จะออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองตัวพร้อมกันค่ะ ต่อมานะคะ มาดูข้อควรจำของอักษรควบแท้หรือคำควบกล้ำแท้ ที่มีพยัญชนะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เป็นพยัญชนะตัวควบ หนึ่ง คำควบกล้ำ เวลาสะกดจะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว สอง จะต้องไม่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยัญชนะต้น สาม ต้องไม่ใช่คำที่มีหอนำ และ สี่ ระวังคำที่มีสระอัว เพราะจะไม่ใช่คำที่มีวอแหวนเป็นพยัญชนะตัวควบค่ะ อักษรควบไม่แท้ หรือคำควบกล้ำไม่แท้ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน โดยมีพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอเรือ ซึ่งจะมีวิธีการออกเสียงด้วยกันสองแบบค่ะ วิธีการออกเสียงอักษรควบไม่แท้ หรือคำควบกล้ำไม่แท้ จะแบ่งได้เป็นสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียว วิธีที่สอง ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอโซ่ค่ะ อักษรควบไม่แท้ที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียว ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยพยัญชนะต้นตัวแรก คือ จอจาน ซอโซ่ ศอศาลา และสอเสือค่ะ ควบกับพยัญชนะต้นตัวที่สองคือรอเรือ เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ไม่ออกเสียงรอเรือ ตัวอย่างอักษรควบไม่แท้ หรือคำควบกล้ำไม่แท้ ที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียว เช่น เศร้า สร้อย เศรษฐี จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้มีพยัญชนะต้นสองตัว และมีพยัญชนะตัวควบตัวที่สองคือรอเรือ แต่เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกเพียงตัวเดียวเท่านั้น อักษรควบไม่แท้ที่ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอโซ่ ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยพยัญชนะต้นตัวแรกคือทอทหาร ควบกับพยัญชนะต้นตัวที่สองคือรอเรือ แต่เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่แทนค่ะ ตัวอย่างอักษรควบไม่แท้ หรือคำควบกล้ำไม่แท้ ที่ออกเสียงทอรอเป็นเสียงซอโซ่ เช่น อินทรี ทรัพย์สิน หาดทราย จะเห็นนะคะว่าทั้งสามคำนี้ เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่ แต่รูปที่เห็นจะถูกเขียนด้วยทอทหารรอเรือนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ อักษรควบกล้ำหรือคำควบกล้ำ ถ้าคำควบกล้ำแท้นะคะ จะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองจะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง วอแหวนเท่านั้นค่ะ และจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกัน ต่อมานะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ จะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว โดยพยัญชนะต้นตัวที่สองจะเป็นรอเรือเพียงตัวเดียว และออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้น และสุดท้ายนะคะ พยัญชนะต้นทอทหาร ควบกับรอเรือจะออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย